นาทีเองอะอืม ทุกคนมันก็จะออกมาทั้งล่างแบบประสบการณ์ใช้มูสแล้วผิวหนังลอกออกมา มันแสบแล้วทรมานมากๆนะคะ ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างทุกคนไม่กล้าที่จะใช้มูสอีกเลยนะคะ ทุกคนเนยแบบผลลัพธ์มันก็ดีนะ มันก็จะออกแบบออกปุ๊บเลยหลังทำอ่ะมันแสบผิวมากๆนะคะ แล้วก็จะมีผิวหนังลอกออกมาบ้างนะคะ แล้วก็จากนั้นมันจะทำให้รักแร้ดำแล้วเนยก็จะไม่ใช้อีกเลยนะคะ เพราะว่ากลัวมากๆนะคะ กลัวผิวเสียนะนี่เนยก็เลยหาวิธีที่ดีที่สุดนะคะ คือการใช้แว็กนะคะเราก็ต้องเป็นแว็กตัวนี้ด้วย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์มันกินได้ใช่ไหมกินได้ก็ต้องปลอดภัยต่อผิว เนยก็เลยเลือกตัวนี้เอามาลองดูครั้งแรกก็กลัวนะเออว่าใช้แว็กอะมันจะเจ็บไหมวะเพราะว่าการดึงขนออกจากผิวหนังมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เนยก็มาลองดูกับขนจักแร้ก่อน ก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูนะว่าเออตัวเนี้ยมันออกถึงรากถึงโคนจริง ๆนะคะ อันนี้เนยเลี้ยงขนไว้นะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเนยใช้ตัวนี้แล้วขนมันจะบางแบบนี้เลย ตัวนี้ชอบเพราะอะไรรู้ไหม ประเด็นคือชอบที่สุดคือทำแล้วมันขนบางนะคะ ทุกคน ตัวนี้อุ้ยผม ชอบที่ว่าทำแล้วมันขนบางนะคะ ยิ่งทำซ้ำๆเท่าไหร่ก็ยิ่งบางลง เนยทำประมาณประมาณครั้งที่สามอ่ะก็สังเกตเห็นได้แล้วเออแม่งขนบางลงจริงไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ทุกคน ใครเคยใช้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าเออแม่งมันบางจริงหรือเปล่า นี่แล้วก็ใช้ผ้าแปะลงไป แบบนี้เลยนะคะ ผมติดแว็ก แล้วตัวเนี้ยมันใช้ง่ายมากทุกคนทุกคนดูเนยทำนะ มันแบบไม่กี่นาทีเองอะอืมทุกคนมันก็จะออกมาทั้งรากแบบนี้เลย อันนี้เนยแบบเลี้ยงขนให้ทุกคนแบบได้ดูเลยนะว่ามันออกจริง ๆ แล้วขนมันก็จะบางจริง ๆนะคะ ผิวก็จะเนียนแบบนี้เลยแล้วไม่เป็นหนังไก่ไม่เป็นขนคุดนะคะ แล้วก็ไม่ขึ้นเป็นตอด้วย ไม่คันนะใครที่อยากจะแว็กนะคะ ดีต่อผิวไม่ทำร้ายผิวไม่เป็นหนังไก่ไม่เป็นขนคุดตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนแนะนำใช้กับรักแร้ก็ได้บิกินี่ก็ได้ ใช้กับทุกส่วนได้หมดเลยแขนขานะคะ นี่มันออกอย่างนี้เลย นี่ทำง่ายมากใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถทำได้นะคะ
แค่มี Be Nice Peach Love Series
Lovely.
เบลล่าก็อยากโชว์ผิวสวยให้สนุก
Et moi, P. Magnifique.
ด้วย Fruit Essence สารสกัดจากพีชผสานกลิ่นกุหลาบบัลแกเรีย spark ผิวดูมีออร่า หอม ดูเด้ง ด้วยคอลลาเจนไนน์ Complex
Losing. P.
หอมจริง เบลล่าเลือกเอง
เพราะทุกการจุดประกาย คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รวดเดียว หก เดือน เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบแปด ฟรีสติกเกอร์คัลแลนและพี่จอง รวดเดียว หนึ่ง ปี เพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกตหนึ่งหกแปด Shop บริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อปเลย